คุณครูจิ๋มค่ะ
สบายดีนะลุงป่าทั้งอาวอาและน้อง พี่ ฝากเสียงเพลงและไมตรี ส่งความสุขให้พี่น้อง มาฟังร้อง ให้มนใจ เดละน้อ โอ้ยน้อยละนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ บทเพลงเพื่อคุณนะคะมอบเป็นความสุขให้กับทุกท่าน ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้งซึ่งกลั่นจากดวงฤทัยให้คุณอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวันชั้นฟ้า ช่วยส่งทำนองร้องให้คุณจำมัน ลำบากยากเย็นเข็นใจ ก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญหวังให้คุณนั้นชื่นใจ เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียวจะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลา แม้ได้ฟังเพียงเสียง หวานชื่นชีวิตขอ อย่าได้มีวันหน้า หากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ ผู้เดียวไม่ใคร คือฉัน เสียงสำเนียงกับเธอ เสียงสำเนียงกับเธอ ทั้งวันทั้งนี้ ทั้งวันทั้งนี้ แสงพินหมดแค้นมาใส่ แสงพินหมดแค้นมาใส่ให้เจ้าได้ละมามวนน้ำตาล เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียวจะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลา แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวีขออย่าได้มีวันไหน ถ้าหากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ ผู้เดียวไม่คลายคือฉัน ผู้เดียวไม่ไกล คือฉัน ขอบคุณค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีนะคะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะคุณจิ๋มเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่มีโอกาสได้กลับมารับใช้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะคะ ในงาน Amazing โปงลาง Festival ครั้งที่หนึ่งอาจารย์ค่ะที่บอกว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีครั้งที่สองต่อไปนะคะจริงไหมคะพวกเรา ว้าเยี่ยมมากค่ะ ค่ะเป็นบทเพลงที่ครูจิ๋มนะคะได้ ไปทำการประกวดนะคะที่รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นของครูจิ๋มเองนี่แหละนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นศิลปิน ของทางช่องวันนะคะ แล้วก็ได้นำมาบอกกล่าวให้กับลูกๆนะคะนั่นคือประสบการณ์ที่มันหาเรียนรู้ไม่ได้ในห้องเรียนนะคะซึ่งก็ได้ถือว่าก็ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะไม่ได้โด่งดังเป็นศิลปิน เปรี้ยงๆอย่างเขานะคะเพราะว่าเราแก่แล้วไง <laughs> ค่ะ ค่ะก็มีอีกบทเพลงที่จะฝากกันนะคะใคร ได้ดูรายการนี้ก็คงจะเห็นว่าคุณจิ๋มได้มีเพลงเพลงหนึ่งนะคะนั่นก็คือแสนงอนได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหมคะแสนงอนฝั่งนั้นบอกเคยได้ยินเลยบอกหูจ้าว่าครูจิ๋มเป็นไผ่เป็นหมอ <laughs> ไผ่บอกหูจ้าครูจิ๋มเนี่ยขอให้เป็นหนอนเด้อ ครูจิ๋มอยู่กาฬสินธุ์นี่สามสิบสี่ปีพี่น้องอยู่หลายกว่าบ้านเกิดอีกเด้อสิบอกให้ อยู่บ้านโนนงามอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีคือสิบขวบเท่านั้น ก็ไปอยู่อำนาจเจริญไปอยู่อุบลแน่ไปอยู่ร้อยเอ็ดแน่ไปอยู่กรุงเทพแน่มาอยู่กาฬสินธุ์นี่สามสิบสี่ปีพี่น้องจนมีพ่ออีแม่ตายจังได้ขึ้นเมื่ออำนาจเจริญ